เดี๋ยวจะพากเอง ว่าจะทำไส้สาคู
พอยัง มาดูใกล้
ๆ จ้ะ พอแล้วแหละ
จับ เออ จ้า นั่นแหละ
เดี๋ยวทำนี้ ประการแรกเลยก็นำน้ำตาลปี๊บมา ใส่กระทะเคลือบ เปิดไฟเบาๆ สุดๆ นะคะ แล้วก็นี่คือไชโป๊สับ ไชโป๊หวานสับ นี่คือรากผักชีกับพริกไทยนะคะ นี่ค่ะ ถั่วคั่ว ขาดไม่ได้เลย ใช้ประมาณนี้แหละค่ะ มาคลุกเคล้าไปด้วยกัน ทำไส้สาคูใช้เวลาเยอะนะคะ เพราะอะไร เราใช้ไฟแรงไม่ได้เลยเนี่ย เราต้องใช้ไฟอ่อนๆ จนกว่าน้ำตาลจะละลายหมด เราจึงจะใส่พริกไทยกับรากผักชีไปผสมได้นะคะ ดูสิคะ <laughs> ไฟอ่อนมากเลย ไม่งั้นมันจะไหม้ค่ะ ค่ะ รากผักชีกับพริกไทย คนจนกว่าจะเข้ากันแล้วค่อยตามด้วยถั่วบดนะคะ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ตามไปด้วยถั่วนะจ๊ะ ถั่วก็ใส่ไปคนไปนะคะ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าถั่วที่เตรียมไว้ใส่ในนี้จนหมด นี่เครื่องปรุงก็เข้ากันได้ดีแล้วค่ะ ตอนนี้หอมตลบอบอวนเลยค่ะ สาคูเสร็จแล้วนะคะ รับกี่กล่องดีคะ สาคูไส้หวาน อร่อยจริงๆ เลย